คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยเช่นเคยนะคะ และสัปดาห์นี้หนูจ๋าจะมาทำ challenge ซีรีส์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สิต้องบอกว่านะจะมาทำ challenge หนูจ๋า the series นะคะ โดยการที่หนูจ๋ามี เอ่อเงินทุน สองพัน บาท และหนูจ๋าจะมาตั้งเป้าไว้ว่า อ่ะห้าวันนี้หนูจ๋าจะเอากำไรเท่าไหร่ โดยเริ่มจากวันนี้วันแรกนะคะ หนูจ๋ามีทุนมาที่ สองพัน บาทนะคะ และหนูจ๋าจะตั้งไว้ว่า หนูจ๋าจะ bet ที่ อ่า หก บาทนะคะ ซึ่งเป็น bet ที่ต่ำที่สุด และหนูจ๋าจะตั้งเป้าไว้ว่าหนูจ๋าจะเล่นเกมนี้ ห้า นาที แล้วเมื่อครบ ห้า นาทีเรามาดูกันว่าใน ห้า นาทีที่เราเล่นไปนี้ เราจะได้กำไรหรือไม่อย่างไรกับกานิชานะคะ ไปกันค่ะ คือแบบว่าทำคือแบบเล่นนานๆแล้วก็หาอะไรใหม่ๆทำนะคะคอนเทนต์ใหม่ๆ <laughs> เผื่อจะว่าจะมีคุณผู้ชมแบบว่าสนใจมาดูกันนะ ว่าเออแบบ เฮ้ย ทุน สองพัน เท่านี้ ห้า วัน จะหมดตัวหรือว่าจะได้กำไรมาเท่าไหร่อะไรนะแล้วหนูหนูจ๋าตั้งไว้นะคะ ว่าคลิปนี้วันนี้ ห้า นาที และวันต่อไปนะคะ พอ ห้า นาทีจบปุ๊บเราจะสรุปยอดกำไรหรือว่าขาดทุนนะคะ แล้วก็วันถัดไปหนูจ๋าจะขอ เจ็ด นาทีนะ แล้วเรามาดูกัน เริ่มต้นที่เป็ด หก บาท ใน ห้า วัน เอ้ยไม่เอา ห้า วันดีกว่า เอา สาม วันดีกว่า แล้วก็แบบว่าเอาแบบเบ็ดสูงๆเนาะ ลองดู อ่ะ มาดูกันว่าซีรีส์หนูจ๋าเริ่มต้นด้วยกานิชากานิชาโกนะคะ ของหนูจ๋า จะเป็นอย่างไร อ้าว ตอนนี้เดินทางมาถึง จะสองนาทีแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็ยังเบ็ดรัวๆ วืบวืยมาเรามาลุ้นกัน อืม นี่ เอ้ย นี่ มา ดูซิ scatter จะเข้าไหม และกดแบบรัวๆเลย ไม่มีการกดแบบ auto นะคะ เราจะกดเอง ผ่านไปแล้วสองนาทีกว่านะคะ เฮ้ย เฮ้ย มา มาดูกัน สามนาทีกว่าแล้ว มาลุ้นกันดูซิว่า scatter จะเข้าไหมนะคะ เอ้ย เฮ้ย เกือบสุดท้ายจริงๆค่ะ scatter เข้าแล้ว <laughs> เกือบแบบเกือบไม่รอดอ่ะ แบบจะสี่นาทีแล้วอ่ะ มา มาดูกันค่ะ ดูซิว่าเราจะกอบโกยได้เท่าไหร่ เฮ้ย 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 คูณหกสี่ไปเลย สองร้อย เนี่ยค่ะ คือถ้าสมมติว่ามันเลยแบบห้านาทีนิดหน่อย เพราะเราได้ free spin ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะ ไปค่ะ เรายังเหลือ free spin อีกที่ หกครั้งนะคะ มา เรามาดูกันว่าเราจะได้อีกไปเท่าไหร่ คูณหกแล้วนะคะ สรุป total win ของหนูจ๋านะคะ ใน ห้า นาทีของหนูจ๋าได้มา สองร้อยห้าสิบสาม บาท และ bet อยู่ที่ หก บาทนะคะ ก็เป็นว่าเล่นไป ห้า นาทีนะคะ ก็คือ bet ที่ หก บาท ตอนนี้ก็คือขาดทุนอยู่ประมาณ ร้อยกว่าบาท แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าหนูจ๋าจะมาเล่นดูอีกทีว่า เจ็ด นาทีกับ bet หก บาท มันจะแตกแค่ไหนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คลิปนี้ bye bye ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมติดตามนะคะ ซีรีส์นี้เราต้องไปกันให้จบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ